สบายดีพี่น้อง เปิดมากันในมุมเก่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็พบเด็กๆคือเก่า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้ม เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจไว้ ว่าไว้โพดก็บ่ได้ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนพี่น้อง น้องน้ำเลยกะบ่าวดาวเอง เฮาเองกะบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม กะขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย จะได้กะฝากเป็นกำลังใจหั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆ
ซอยดันซอยเชียร์กับเด็กๆ แล้วเฮาก็ได้อยู่กับเด็กๆ เลี้ยงเด็กนี่แหละพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นซอยเลี้ยงเด็กน้อยพี่น้อง เลี้ยงเด็ก
เออ เมียว
เลี้ยง
เนยลองกินเบิ่งดูเนยนี่
เนย น้องเนย มาพี้ไวๆ
ลองกินเบิ่ง แซ่บ
น้องเนย
มีสาหร่าย
มาสบายดีป้าลุงก่อน เร็วๆๆ
สบายดีป้าลุงด้วยเด็ก
มาพี้ มาพี้ ย่างมาไว ย่างมาไว นางแบ้น้อย แบ้น้อย สบายดีป้าลุงไว
สบายดีป้าลุง
นางแบ้น้อย แบ้อีกแล้ว แบ้เขาบ่เที่ยงอีกแล้วมื้อนี้นะ โอ้ย
แบ้เขาบ่เที่ยงพอวะ เบิ่งดู
นางแบ้ เนยสิ เนย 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 สีผิวเฮาก็คือกันแท้เนย ว้าย
ตกเที่ยงบ่
พอให้กินเจ้า
ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ บัดเลยกินใหม่ เด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเด้อ มาเด้อ มา
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อเลย กินไหม
กินบ่
ไปล้างมือซะ
อุ้ย งามงามงาม
เมนู
มา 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 มากินมา
ชิมก่อน
แกงเห็ดปวกพี่น้องกับซั่วกบทำไม อยากเอียงๆแท้ บ่อยาก บ่อยากก็บ่กินดอก ดิดเลย บ่กินบ่ เดี๋ยวๆ ถ่าไป
เอาไปหาเห็ด
มาหาแข่งกันอีกแล้วป่ะวะ โอ้โห
เกิดมาทั้งที
แกงเห็ดมันฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือเบี้ย นี่คือ
แกงเห็ดปวกมื้อนี้
คิดว่าสิบ่ได้กินอีกแหละ ผัดมายังออกอีกพี่น้อง เพราะว่าปวกมันโตฮู้ว่าฝนน่ะยังอยู่ ฝนยังสิตกอยู่ ก็เลยสร้างเห็ดขึ้นมาอีก ปวกมันฮู้จักเนาะ มันแบบตรวจว่าฝนมาหรือบ่มา
เนย เนยทำตัวดีมากเลย บ่แม่น แต่งตัวดีมากเลย ใส่เสื้อแขนยาวใส่
แขนยาว
แบบนี้นุ่งไปสิบ่ห้าม ห้ามแบบเนาะ อย่างเป็นน้ำได้
ก็เลยอดีตอันใส่กันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
รีดใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ฮอดแล้วถ้วย
บ่ฮอดแล้วถ้วย กินบ่
แซ่บมึงรู้กินอยู่
กันจี
เอากินสินะ เอาข้าวน้ำไหน
ถ้าคิดว่าเป็นน้ำ
มากิน
ชินกบ
เพราะเออมันไม่นะพลาเด่นเพราะเนี่ย อันนี้มันเป็นเสีย
อะไรแล้วฝนตก
เพื่อน ไม่เห็นแล้ว
เอา
จำบ่จำบ่ พอแล้ว
ให้หนังเก็บเลย
อืมนางไก่เอาหลีเพิ่นน่ะ
พอแล้ว
นั่งใกล้ผู้เดียว ดีใจบ่ ได้กินขนม ดีใจอยุ เอา ทำไมตอบไม่ตรงประเด็นเลย
แกะเป็นเสีย แม่ยังจะปิดว่ะ
แม่น้องเสือปีนปะ ขอบใจพี่สาวส่งเสือมาให้ฮักเราใจ งามบ่ <laughs> งามอยู่ได้
มันก็เป็นสีได้เป็นสีสม
เนี่ยก็
บอก น้ำ
หืม
จะเจ้าเช้าจะไม่น้
คือใช้ทุกมือนี่ก็แม่นของพี่สาวใจดี ทางฝั่งไทยส่งมาให้
เนี่ยคนละแม่มาเนี่ยกันหนึ่งว่ะ
ทั้งของน้องเนยและของน้องหลี
มันเกิด
น้ำมันเกิด
ทุกคนเลย
หมักแอปเปิ้ล
หมากแอปเปิ้ล
เขาห้องว่าหมักแอปเปิ้ล
บ่เป็นหมากไม่ขึ้น หมากไม่ขึ้นนะจ๊ะ
กูจะจาง
อืม ไม่ขึ้นอยู่ตารางพุ่น
เนยอยากกินอีกอยุ บอกกินอ่ะ
ก็จะหนังไก่ไทย นี่เราไก่กินเขา
อืม
แบหน่อยได้กินอาหารดีขวดกินหล่อ ใช่ไหม แม่บอก
แป๊บหนึ่งก็อีเมล ไปไหนพูด
อืมโอ้ย
ดูแม่
เอาเอา
เดี๋ยวก็แมวก็เอ้า มาแล้ว
กินหน่อย
เออเด็กว่านนี่แหละอ่ะเขาจึงตกใจอุ้ยอุ้ยเรื่องน้อยเพิ่นว่า
ถึงมามากินกล้วยแม่สวดเพิ่นพี่น้องบ่กล้าขึ้นมา แม่นบ่ แม่นบ่
เอากะ
เพิ่นอยากเฮา เว้าเพิ่นบ่ยะ
เพิ่นมาลิ้นเสือกผูกคันไดนะ
อืมเพิ่นเหลือในคันไดนั่น คือพาไปอยู่ในพี่น้อง
เพิ่นมาจอบมาดักอยู่ได้
อืม คันคนบ่เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นบ่กล้าขึ้นต้องมีคนเห็นก่อนมีคนถ่วงก่อนจังขึ้น แม่นบ่ แม่นบ่วะ
มาเห็ดเป็นหน่วยดักพังบ่ได้นะ
เย้
อ้าว อ้าว
เจ้าจะเข้าตามึงเลย
แม่จับเจียว โปะสกายมือ คือตอนนั้นว่ะเมื่อไปบ่หาเห็ดนะเว้ย
ไปเลยเห็น ไปเลยเห็นเฮ็ดแล้วบอกแม่เลย
เอาไม่ได้เพิ่นว่า ฉันนั่นเฮาเออละเฮา ฉันนั่นได้บ่แพงได้
หูจักอยู่เห็ดปวกนะ
แพง
ฮะ
อันคันเจ้า
นี่
เพราะ อันคันเจ้าแพงหอมแก้มหอมแม่เพิ่นว่า เหนื่อย
เพิ่นว่านะ ฉันจะแพงเฮานะ ช่วยอยู่บ่หนานะ
ป้าลุงกับแพงน้องเนย เพิ่นได้ซื้อขนมให้กิน อย่าดื้อเด้อ ว่าลุงจังแพงบ่ให้ดื้อ
ลูกทำแบบนี้ลูกพอเจ๊
บ่มี
กินแจ่วกิน
ก็เด้อ มื้อเช้านี่เจ้าบอกพ่อมายังแหละ แล้วมาแต่อันนั้นมาแต่หานขาหาเห็นคนเมือง
ใคร ฮะ
บอกพ่อ
ผู้บ่าวเลย แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
มื้อนั้นคือว่าผู้สาวผู้สาว ผู้สาวผู้สาว
แม่นบ่ เอิบจนดูนะฮะ ความอ้วน
เบิ่งแก้มก็ลุยอยู่
ต้องทำปีใหญ่เป็นเช้าเลย
แบะได้กินอาหารดีค่ะ
ใครเขาบอกไปเกี่ยวหยามาให้เพิ่นกินนะพ่อเนาะ
เขาก็บ่อยากเถียงมาได้แบะกันแล้ว
แต่เมาเหล้าก็
ปลาลุงจะเอิ้นเพิ่นแบะน้อยนำ แบะน้อยน่ารักเอา
แม่น้อยดื้อ ไปปลาลุงวะ แม่น้อยนี่ร้ายนะมีแผนการสูงมากเลย <laughs> เมื่อวานลูก
สลัด จอมสลัดอยู่นี่
เมื่อวานตอนเจ้าว่าอันนั้นนะลิงน้อยมันอยากกินกล้วยนะ
อืม
แต่ไปขึ้นเดี๋ยวก็ง้าวลงไป
แม่นบอก
เออ เนี่ยดิลังเสียเฮา พอจะเลยอาจุกใจเลย
เอาไปช้าง
ขอซองเบิ่งนะตกใจเบิด
มันอยู่ในหัวขันไดเนี่ย
เพิ่นก็อยู่คันได้ได้แบบไปซองข้างขาเพิ่นตกใจอุ้ยเพิ่นว่า มันจ่อผู้เดียวเพิ่น
โอ้ยเพิ่นว่ะมันตกใจเบิดเพิ่นว่ะ
เขาเรียนไหนเรียนทางเขาเรียนเหรอ เป็นกุ๊บ เอาจิเนี่ย
เอาสินะ
เบิดบ่
ง่ายกว่ากินตืด
มันเบิดหรอ เบิดกิน
ให้แล้วแบบบอกกินพอกินเบิดแล้ว อืม พอแก่งเป็นเนาะพอ
บ้านและอันลูกหนวดในหัวและอีกใน อันแล้วก็เรียกอีพอแล้วเนาะ
เออน่าจะมีอีกเยอะ
โอ
อืมมันเป็น้โป่งไว้ให้คนบอกเหรอ
เงินจะมีอีกอยู่เห็นปะ
ทางหนุ่มเนี่ยอยากยกไหน
ทางลุ่มนะอยากเบิดแหละอยากเบิ่งให้
อืม
อยากยกไหน
อืม
ได้พูดจังยกไหน
ต้องใช้เสื้อผ้าไปซื้อขนมอีกแล้ว
นมทงใหญ่ก็ยังกินเบิร์ดเบิร์ดอยู่แพงไว้เมื่อยจะกินว่าจะเอา
หมดจะขึ้นมั้ยจ๊ะ
ยัดตู้ไว้บ่ มัดไว้นั่นนะ หายางอีกตอดหน่อยมาหมัดไว้
จอดหน่อยพอค่ะ
ยางตอดหน่อย
จากไหน
อืม
เห็ดผักกบ
ไปเลยมาจังพามาจังพา เนาะ ไปแม่ไปเก็บเอากองเหลือแม่ ทำอะไรเฮ็ด
ข้ามา มัดข้ามาจังเก็บนะคะ
อืม
อันนี้ก็อีแม่
น้ำใจแม่เพิ่นเลย
เขาเห็นชุดนี้แม่ไปแล้ว
เป็นไงอยากชวนคือกัน
ชิมลูกแกงเห็ดเนี่ย
จุดเนี่ย
ชิมน่ะ
คือเห็นอะไรกันเลย
แม่ทำให้อร่อยใช่ไหม
อยากเอาหลัง
เอาเลยบวง แม่พ่อแหละ กดเลย
อยากหนักมัน
อืม อื
อือหื
ม
อพี่น้องที่ตามเลย
ช่วยไปได้ใจขนาดนั้นเลย
ไปเอ๊ะ เกากันได้เหรอ อือหือ
อื ม
ไม่เป็นห้อน
อาย อาย อือหือ เป็นว่าอะไรได้เนยเอบันจะถามอะไรนั่น
เดี๋ยวอิ่มเอาเขาจะอิ่มแล้ว
ใช้
เอาชดน้ำด้วยเนี่ย ไปเอ๊ะ ฮ้อนแล้วมันบอกเป่า
ฮ้อนกับบริยานะฮ้อนฮ้อนอยู่เลยสดอยู่บ่ถอย
โอ้เป็นเฮียได้
วันเดียวเลย อื้อหือ
นี่แม่เขากินในเรื่องขนมก่อนหนึ่งรีบไปให้กินในก่อนหนึ่ง เพชรอ่ะ
บายบายปลาลุงดู
ไปพี่น้องขโมยขโมยขนมน้องดีดน้องเนย
พี่น้องเอ้ยถ้าไรที่นี่กับคอล่าเลยพี่น้องสิไปหาเห็ดส้มต่อเดี๋ยวสิเป็นซองนะน้องน้ำหรือว่าซองเฮากันรอเบิ่งนำกัน ไปหาเห็ด
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อน้องหลีอยู่ไสแหละ
เห็น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งมาซุ่ม
มาเบิ่งน้องเนย ยังสดน้ำบ่ถอยอยู่เอ้า
อืม
น่ะ
ล่าเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคุณหลาย
ขอเห็นหน่อยอยู่
บ่เห็น
ๆโอเค
อืม